สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 12 เดือน 7 ปี 2568 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะชวนมาเปลี่ยนบรรยากาศจากการดูกราฟทองนะคะ มาเป็นกราฟของคริปโตแทนนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเสาร์เนาะตลาดทองปิด แต่จริงๆในตลาด Forex อะค่ะก็มีคริปโตอยู่ในนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Bitcoin หรือ Ethereum นะคะ แต่ว่าวันนี้อยากจะชวนมาดูในกราฟของคริปโตจริงๆ ที่ใช้วิธีการเทรดแบบ spot ก็คือการซื้อถูกแล้วก็ขายแพงนะคะสำหรับตัวที่เราจะเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะก็คือ Solana ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหรียญที่เราเก็บไว้ในพอร์ตเช่นกันนะคะ เพราะว่ามองว่าค่ะคือตอนที่เราเข้าซื้อเนาะตอนนั้นอะถ้าเรามองภาพใหญ่อะตอนนี้เอาจริงๆนะภาพใหญ่ของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นขาลง ลงลงลงมาเรื่อยๆใน time frame day การเล่นคริปโตของเรานะคะ time frame ที่เล็กที่สุดที่เราเข้าดูนะคะ มีการซื้อการขายก็คือ time frame day ไม่ได้ซื้อขายภายใน 1 วันนะ บางทีเนี่ยไวสุดในการซื้อขายค่ะ ก็คือสัปดาห์ละ 1 ครั้ง หรือบางครั้งอะค่ะก็แค่เดือนละประมาณ 1 ครั้ง มันแล้วแต่จังหวะว่า ตอนนั้นอะกราฟเขาลงมาแล้วเขาย่อลงมาแล้วอะค่ะแล้วเขาจะกลับตัวขึ้นไวแค่ไหน เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งในการที่คนจะเล่นในตลาดคริปโตนะคะก็คือคุณจะต้องนิ่งให้พอแล้วก็รอให้เป็น ถ้าหากว่าคุณซื้อในจุดที่ดีที่สุดได้แล้วที่เหลือก็รอค่ะ รอแบบไหน รอแบบมีเป้าหมาย รอแบบมีแผน อย่างเช่นอะอย่างตัวเราอะเราซื้อต่ำสุดนะคะ เราซื้อได้ตรงนี้เลย ตรงข้างล่างนี้เลยทำไมเราถึงซื้อตรงนี้ได้ เพราะเรามีการวางแผน ก็คือเมื่อมันเกิดสัญญาณที่เป็น double top ตรงตำแหน่งนี้นะคะ ที่เราเห็นตรงตำแหน่งนี้ปุ๊บ หรือว่าเราเรียกว่า M pattern ตรงนี้ แล้วประกอบกับตรงตำแหน่งที่เขาเกิดอะค่ะ เราเรียกว่า order block day ตรงเนี้ยมันเป็น order block day เกิดขึ้น แล้วเขามาเกิดตรงตำแหน่งนี้พอดี นั่นแสดงว่าเขา confirm ว่าตรงจุดเนี้ยเขาจะมีการกลับตัวลงมา เราก็วางไม้ซื้อเลย ไม้ที่1นะคะที่เราซื้อได้ก็คือตรงตำแหน่งนี้ มันเคยเป็นแนวรับก่อนที่มันจะสร้าง high แนวรับล่าสุดก่อนที่จะสร้าง high ล่าสุดตรงนี้ของเขาใช่ไหมคะ เราก็มาซื้อตรงนี้ไม้ที่1แล้วก็มาซื้อตรงนี้ไม้ที่2แล้วก็มาซื้อตรงนี้อีกไม้ที่3ก็สรุปว่าเขาลงมาแค่เราเก็บได้อยู่2ไม้ตรงนี้นะคะ ได้ตรงนี้2ไม้ วิธีการเล่นของเรานะคะ พอเขากลับขึ้นไปปุ๊บเขามาถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ มีแท่งยืนยันเรียบร้อย มีตัวนี้แล้วก็แท่งยืนยันกลับขึ้นไป ไม้ที่3เนี่ยค่ะ จากที่เราเคยเปลี่ยนจากการที่วางไว้ตรงนี้ค่ะ เราก็มาซื้อเอาตรงจุดนี้ หลังจากที่เขากลับตัวขึ้นมาตรงนี้นะคะ เราก็เข้าซื้อจุดนี้เลย ตรงนี้ค่ะ คือสามารถที่ว่าเขาย่อลงมาแล้วก็บอสตรงจุด CHoCH ตรงจุดนี้ออกไปได้ เราก็ซื้อตรงนี้จากไม้ที่3ตรงนี้ก็ไปเป็นไม้ที่3ตรงนี้ แล้วเมื่อวานน่ะเราขายได้ตรงนี้2ไม้ แต่จุดเนี้ยเรายังไม่ขาย เพราะว่ามันขึ้นมาซื้อสูงใช่ไหมคะ เราก็วางเลยว่า คือตอนที่เราวางแผนอะเราจะต้องมีกำไรในใจก่อนว่า ในการซื้อของเราแต่ละครั้งอะค่ะ ในแต่ละไม้อะเราวางเป้าไว้เท่าไหร่ เราจะเอากำไรเท่าไหร่ เราพอใจกำไรแค่ไหน ซึ่งในการที่เราจะเอากำไรแค่ไหนเนี่ย มันก็ต้องแลกด้วยการรอนะ อย่างตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ ถ้ามองไปมันก็คือเป็นแนว เขาเรียกว่าเป็นแนวต้านเดิมของ Time Frame 4 ชั่วโมงตรงนี้เนาะ แล้วเขาก็ติด แต่เราพอใจเพราะว่าเราซื้อได้จากจุดข้างล่างตรงนี้ กับจุดตรงนี้ 2 ไม้นั้นน่ะ เราขายได้ เดี๋ยวจะวัดให้ดูเนาะว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงจุดนี้ แล้วก็ ขายตรงจุดนี้ อันนี้คือ 15% เห็นไหมคะ จากตรงนี้เนาะมาถึงตรงเนี้ย 15% คือเนี่ย ขั้นต่ำของเราเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เลยว่า โอเค เราจะเอาที่ประมาณ 15% แต่เราก็รอนะ ถ้าไม่ถึงเราก็ไม่ขาย ถ้ามันไม่ถึงมันเราก็ไม่ขาย แล้วอีกไม้หนึ่งล่ะ ได้เท่าไหร่ อีกไม้หนึ่งได้ 27% ถือว่าโอเคมากเลย ถ้ารวมกันอ่ะ มันก็เกิน 30% ไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ นี่คือการวางแผนของเราในทุกๆครั้งว่า เวลาเราเข้าซื้อเสร็จแล้วเราต้องมีเป้าในหัวของเราว่าเราต้องการกำไรเท่าไหร่ แล้วไปหาจุดที่เขาจะหยุดอะค่ะว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันคือจุดที่ มันควรจะเป็นเขาเรียกว่า จุดที่จะทำให้เขาหยุดได้เป็นจุดสำคัญ เป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญที่จะทำให้เขาหยุดได้ แล้วก็ลองวัดดูว่า กำไรที่เราจะได้อะเราโอเคไหม ถ้ามันโอเคอะเราก็สามารถขายได้เลย ซึ่งตรงนี้เขาอาจจะขึ้นไปต่ออีกก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราพอใจแล้วอะค่ะ เพื่อความปลอดภัยหรือเราโอเคแล้วอะเราก็ขายได้เลย ในการทำกำไรนะคะ ไม่มีใครที่จะสามารถทำกำไรได้สูงสุดในทุกๆไม้นะคะ แต่ว่า มันอยู่ที่จุดความพอใจของเรามากกว่า ถ้าเราวางมาตรฐานหรือจุดที่เราพอใจไว้แล้วอะค่ะ ต่อให้มันขึ้นไปเราก็ไม่เสียดายเนาะ เพราะถือว่าเราบรรลุเป้าหมายของเราแล้วนั่นเองนะคะ ตอนนี้ถ้าหากว่ามองกราฟของ Solana ตอนนี้นะคะ ก็คือ ถ้ามองภาพใหญ่เนาะ ถ้ามองภาพใหญ่อะก็คือเหมือนเขาลงมาเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะกลับตัวขึ้นไปเพราะอะไร เพราะว่าเขาลงมาถึงจุดนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เขาก็มีการ ขึ้นไปแล้วก็ CHoCH ตรงที่ low ตรงเนี้ย low ก่อนหน้าที่จะลงมา เอ้ย ขอโทษ high ก่อนหน้าก่อนที่จะทำ low สุดท้ายตรงนี้ เกิดการ CHoCH เสร็จแล้วก็แค่ย่อไม่ได้ทำ low ใหม่ แล้วก็ เกิดการ ผลักขึ้นไป ก็คือ มีการ BOS ขึ้นไปนั่นเอง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้กลายเป็น strong low ที่สามารถทำให้เกิด high ใหม่ได้ แต่สุดท้ายตรงนี้นะคะ เขาก็มีการทำ M pattern ตรงนี้เขาทำ M pattern จุดที่เรามองเห็นแล้วเราถึงได้มาซื้อตรงนี้ได้นะคะทำ M pattern หรือว่าทำ double top แล้วก็ย่อลงมา แล้วย่อลงมาเป็นไง เขาก็มีจุดที่รับอยู่ สิ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ากราฟมีการกลับตัวนะคะ สิ่งหน้าที่ของเราก็คือเราต้องหาจุดหยุดของเขา ว่าเขาจะมาหยุดตรงไหนบ้าง แนวรับสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้มีแนวรับสำคัญ ถ้าอย่างสมมติว่าถ้าเขาหลุดลงมาได้ เขาจะมาที่ไหนเราก็หาต่อ แล้วเราก็แค่แบ่งไม้เข้าอะค่ะ อย่างสมมติว่าเรามี 100% ทุน 100% ของตัวนี้ เราก็อาจจะแบ่งเป็น 3 ไม้ หาจุดที่เขาจะลงมาเพื่อเป็นค่าถัวเฉลี่ย เพื่อที่จะทำให้เราได้กำไรดีที่สุด ในทุนที่เราจะลงกับตัวนี้ได้นะคะ อย่างตอนนี้ถ้าอย่างสมมุติว่า มองแบบใกล้ๆใน time frame day ตอนนี้นะคะ เขาก็เป็นเหมือนขาขึ้นนะ ตรงนี้ค่ะ ขึ้นไป ย่อลงมา ไม่ได้ทำโลใหม่เนาะ แล้วก็ขึ้นไป ติดตรงนี้ ติด high ล่าสุดของเขานี่ high ล่าสุดในเฉพาะแถบนี้นะคะ high ล่าสุดเนาะ แล้วก็ลงมาเป็น low แล้วตรงนี้ก็เป็น strong low ก็ผลักขึ้นไปทำ high ใหม่ แต่ตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้ ติดแนวต้านเดิมของเขาอยู่ตรงนี้ ทีนี้ก็ต้องมารอดูต่อว่าถ้าเขาย่อลงมา เขาจะย่อมาตรงนี้ได้ไหม หรือว่าเขาจะย่อลงมาถึงตรงนี้ เพราะตรงนี้มี order block อยู่ เห็นไหมคะ แดงๆตรงนี้เนาะ เขาอาจจะย่อลงมาถึงตรงนี้ไหม แล้วก็กลับขึ้นไป แบบนี้หรือเปล่า เพราะนั้นตอนนี้เราก็ต้องรอดูการหยุดของเขาก่อนว่าเขาจะหยุดได้ไหมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเราขายตรงนี้ปุ๊บ เราก็หาสัญญาณเข้าใหม่ แล้วก็ซื้อแล้วก็ขาย ในคริปโตอย่างที่บอกนะคะ ก็คือ time frame ที่เล็กที่สุดที่เราเข้าเล่นก็คือ time frame 1 เหตุผลก็เพราะว่าใน time frame 1 นะคะ เวลามันทำกำไรเนี่ย มันเห็นเป็นเนื้อๆ แต่ว่าเราก็ต้องถอยลงมาดูใน time frame ของ time frame ใหญ่ด้วยว่า ตอนนี้ คือเขาเป็นโครงสร้างแบบไหน เพื่อที่เราจะได้ประกอบได้ว่า โอเค ถ้ามันขึ้นมาเงี้ย เราจะได้ไม่ได้ ฝันว่า เอ้ย มันจะต้องไปเยอะถึงตรงไหนนะคะ อย่างตรงเนี้ยถ้าเขาขึ้นมาจริงๆอะ ตอนนี้เหมือนเขาจะทำเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือน เป็นแบบตัว W pattern นะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีการยก เห็นไหมคะ มีการยกโลตรงนี้ เขากำลังจะทำเป็น W pattern หรือเปล่าตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเขาทำเป็น W pattern จริงๆอะ จุดที่เขาจะมาหยุดอีกทีก็น่าจะอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะว่าใน time frame week ตรงนี้เคยเป็นแนวต้านของเขานะคะ ซึ่งถ้าหากว่าอีกไม้หนึ่งอะ เราวางออเดอร์ตรงนี้ได้ก็ถือว่า ได้กำไรที่โอเคมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันเคยเป็นแนว เขาเรียกว่าเคยเป็นแนวรับเดิมของเขา แล้วก็กลายเป็นแนวต้าน แล้วมันเอาอยู่ตอนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็รอดูเขา test อีกทีหนึ่ง วันนี้นะคะก็น่าจะเป็นข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลให้กับสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้ามาสู่เส้นทางของการเทรดหรือว่าในการ แลกเปลี่ยน Exchange พวกนี้นะคะ ถ้าหากว่ายังเป็นมือใหม่ยังไม่มีความมั่นใจยังไม่แน่ใจว่าความรู้ตัวเองมีมากพอที่จะไปลงใน กระดานของ Forex หรือว่ากระดานทองนะคะ แล้วยังมีความรู้สึกกลัวที่จะสูญเสียทุนนะคะ ก็ลองมาดูตัวนี้ได้นะ เช่นเดิมนะคะว่าไม่ได้ชักชวนให้เทรดหรือเข้าโบรกไหน เพียงแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่มองหาว่าอยากจะเดินบนเส้นทางนี้แล้วจะเริ่มต้นยังไง โดยการที่ว่าไม่อยากให้ทุนหาย แต่ก็อยากจะให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็อาจจะมาซื้อขายในตัวนี้ก่อนก็ได้ ซื้อแบบ spot ต่อให้เราซื้อสูง ถือว่าเราไม่รู้เราไปติดดอย แต่ถ้าเงินเราเย็นเย็นพอแล้วตัวเหรียญที่เราเลือกซื้อเลือกเก็บไว้อะค่ะ เป็นเหรียญที่มีมูลค่า ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็อย่างบิตคอยน์ชัวร์ๆยังไงมันก็ไม่หายไปแน่นอนตอนนี้ ก็คืออาจจะไปเล่นตัวนั้นก่อนก็ได้ ต่อให้มันย่อลงมา มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าพอร์ตมันแตก แต่มูลค่าเงินมันก็ต้องลดลงมาตามที่เหรียญ ถ้าหากว่าเขาลงมานะคะ ราคาเขาย่อลงมา มันก็ย่อตาม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขากลับขึ้นไปเรารอได้อะค่ะ ยังไงตรงนั้นอะมันก็ทำกำไรให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสำหรับใครที่กำลังสนใจในเส้นทางนี้นะคะ ถ้าหากใครชอบการพูดคุยกันแบบนี้วิเคราะห์กราฟแบบที่ผ่านมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ